สวัสดีครับ วันนี้อยู่บ้าน มาดูตัวมิ่มนะครับ มิ่ม มันมากินน้ำ มันต้องมีรังอยู่แถวนี้นะครับ จะตามไปดูว่ารังมันอยู่ตรงไหน มันลงมากินน้ำแถวนี้เยอะเลย ต้น ผักขะแยงนะครับ รังมันอยู่ตรงไหนไม่รู้ มันต้องอยู่แถวนี้นะครับ มันลงมาเยอะเลย นี่ต้นผักขะแยงนะครับ แสดงว่าอากาศวันนี้มันร้อน มันมากินน้ำแล้วมันก็ไป มันมาอมน้ำอมน้ำมันแล้วมันก็ไป อ๋อ มีแตนมาด้วยครับ แตนก็มี เดี๋ยวนะครับ แตนก็มีนะครับ เดี๋ยวจะไปตามหารัง มิ่มตัวนี้ก่อน มิ่มเขาเรียกว่ามิ่มนะครับ มันไม่ใช่ผึ้ง มันชอบอยู่ตามต้นไม้ มันมากินน้ำแล้วมันก็ไป รังมันต้องอยู่แถวๆบ้านนี่แหละครับ เพราะว่า เคยมีต้นไม้รอบๆบ้านเนี่ยมัน ทำรังอยู่บนต้นไม้นะครับ ก็ ไม่เคยรบกวนมันหรอกครับ ปล่อยมันอยู่ที่สุดเราก็เจอมันแล้วครับ รัง อยู่บนต้นมะปรางนะครับ รังสีดำนะครับ อย่างใหญ่เลย ก็ ไปเอาบันไดมาแล้วครับ จะไปส่องดูรังนิ่ม รังมิ่ม มิ่ม มันอยู่ใต้ต้น มะปรางนะครับ มีอยู่รังเดียวนะครับ ต้นไม้ก็เป็นกิ่งก้านสาขาออกมา แบบนี้น่าจะทำบ้านต้นไม้ดีนะครับ เป็นลำขึ้นไปอย่างเงี้ย เสร็จแล้วก็ เป็นกิ่งแขนงออกมาอย่างเงี้ย เอาไม้มาปู ทำเป็น ระเบียงนะครับ ทำเป็นบ้านต้นไม้อย่างดีเลย มะปรางต้นนี้ ค่อยๆขึ้นครับ เดี๋ยวมันตกใจ เดี๋ยวมันจะแตกรัง ดูนะครับ ต้นไม้มะปรางต้นนี้ มันมี อันนี้ปรับองศากล้องก่อนนะครับ จะเข้าไปอยู่ใกล้ๆรังมัน จะไปดูมันทำอะไรกัน ไม่ทำให้เขาแตกตื่นนะครับ เดี๋ยวเขาจะตกใจ รังใหญ่พอสมควรนะครับ ประมาณ2 ฝ่ามือนะครับ ดูน้ำหวานครับน้ำหวาน มันมีน้ำหวานแล้วครับนี่ ยายแขกมันมีน้ำหวานไหนได้ยายแขกเนี่ย ยายแขก หั่งไงเจออยู่เลยนี่ มันมีน้ำหวานแล้วนะครับนี่ เหลืองอ้อยเลย สวัสดี ฮัลโหลทำอะไรอยู่ ฮัลโหล สร้างรังเหรอ ประมาณ2 ฝ่ามือครับ ดูแล้ว ถ่ายใกล้ๆรังเลยนะครับ มันทำอะไรกันอยู่ ส่วนใหญ่แล้วน้ำหวานจะอยู่ที่ ด้านบนนะครับ ที่โคนกิ่งไม้ ด้านล่างก็จะเป็นรัง ตอนนี้กำลังสร้างรังต่อ ดูสงบเสงี่ยมเรียบร้อยดีนะ เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วเกิน จัดแถว ดูนะครับ หันหัวไปทางเดียวกัน เป็นระเบียบเรียบร้อยเลย นอนหรือเปล่าเนี่ย พวกนอนก็นอนไป พวกทำงานก็ทำงานไป ฮัลโหล ทำอะไรกันอยู่นี่ ไม่พูดไม่จา ดูนะ มันจะกัดไหม มันจะตอดไหม นั่งอยู่บนต้นไม้ มะปราง ขึ้นมานอนเล่น ต้นมะปรางนะครับ เย็นสบายดี แดดเปรี้ยงๆก็อยู่ได้เพราะว่าข้างบนใบไม้มันคุมหมดนะครับ ไม่รบกวนมันก็แล้วกันครับพอละ ปล่อยให้มันอยู่ตรงนี้แหละครับ ลง ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับ พามาดูรังนิ่ม ต้นไม้ข้างบ้าน ซึ่งต้นก็ไม่สูงมากครับแต่ว่าต้นไม้เนี่ย เขามีกิ่งออกไป ถ้ามันไม่มีอะไรเขาทำ เป็นบ้านต้นไม้นะครับเอาไม้มาปู นะครับ ทำเป็นบ้านต้นไม้ได้ นะครับ กิ่งก้านสาขา ออกทางด้านข้างนะ ทำเป็นบันไดขึ้นไปอย่างเงี้ย นี่ครับ สองกิ่ง แล้วกิ่งนู้นก็ ไม้พาด เป็นวงกลมนะครับเป็นบ้านต้นไม้ได้นะครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไร ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ มาดูรัง นิ่ม